สวัสดีครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีการสร้างสรรค์นวัตกรรม หรือความคิดในการพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วก็พอพูดแบบนี้นะครับ กระบวนการต่างๆ กว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้น หลายคนก็อาจจะบอกว่า โอ้โห เป็นขั้นตอนที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องอดทนมีการลองผิดลองถูกอยู่นาน Deschooling วันนี้ของเราครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอไอเดียที่น่าสนใจครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่เน้นการสร้างสรรค์หุ่นยนต์เทคโนโลยีต่างๆครับให้น้องๆนักเรียนเนี่ยเขาได้รู้จักและเขาก็สนใจ หลังจากนั้นเขาก็จะเกิดเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจนั่นเองครับ แนวความคิดนี้นะครับมาจากคุณครูอำนวยมณีวงศ์จากโรงเรียนวัดป่าประดู่นั่นเองครับที่จังหวัดระยอง แนวคิดนี้จะน่าสนใจขนาดไหนเกี่ยวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับรูปแบบการเรียนการสอนที่น่าสนใจนี้ขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าผลลัพธ์ของการเรียนรู้ด้านของการสร้างแล้วก็พัฒนาหุ่นยนต์ แล้วก็การสร้างโปรแกรมต่างๆ ของน้องๆโรงเรียนนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าแต่ละชิ้นงานของเขาที่เคยออกมาเนี่ยเคยคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วล่ะครับแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พวกน้องๆเขาคิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจที่ต้องการอยากจะช่วยเหลือสังคมนั่นเองครับ
นักเรียนเขียนทุกคนใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้นักเรียนวาดโปรแกรมมาปุ๊บแล้วที่จอนักเรียนเห็นไหม ของทุกคนจะมีเหมือนกัน ถ้านักเรียนดูแล้วบนจอนักเรียน
มาครับถึงเวลาที่เราจะต้องเรียนรู้กันแล้วดีกว่าว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง อันดับแรกครับคุณครูก็จะให้พื้นฐานความรู้ความเข้าใจกับเด็กนักเรียนก่อนนะครับไล่ระดับจากเนื้อหาง่ายๆไปก่อน ที่เน้นให้เด็กๆเนี่ยนะครับได้เข้าใจภาพรวมแนวคิดหลักๆ ในเรื่องของการเขียนแล้วก็การสร้างสรรค์โปรแกรม ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง การเขียนคำสั่งโค้ดต่างๆ จะต้องทำอย่างไร โดยครูอำนวยเองนะครับก็จะใช้ไมโครบิตครับซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับส่งเสริมทักษะด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนโลยีให้กับเด็กๆที่สนใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการเขียนโปรแกรมคำสั่งต่างๆ เราสามารถใช้โปรแกรมได้หลากหลายนะครับที่เปิดใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายยังไงล่ะครับ เมื่อน้องๆครับได้แนวทางในการเขียนโปรแกรมคำสั่งต่างๆ แล้วก็เรียนรู้แล้วนะครับว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมอะไรบ้าง ก็นำไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ
อันนี้นักเรียนก็ตั้งได้ว่าอุณหภูมิน้อยมากหรือน้อยไม่ให้ทำงานก็ได้ครับนักเรียนรู้ ไหมว่าเนี่ยโครงการนี้ทำช่วงโควิดเลยครับปี 63 ก็คือว่าให้
ขั้นตอนนี้ครับเด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา ภายใต้แนวคิดที่ว่าสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมนั้นจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือเข้าไปช่วยเหลือสังคมได้อย่างไรบ้าง ซึ่งเด็กๆก็จะมีการคิดค้นออกมาอย่างหลากหลายเลยแหละครับ
จุดก็ไม่ได้
ถ้าพวกเรากลายเป็นคนหูหนวกแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไง คือเออถ้าสิ่งแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงมีวิธียังไงอะไรเงี้ย
อืม เราคิดว่าถ้าเอามาแก้ไขปัญหา แล้วเราจะช่วยเขาอ่ะ
อืม
เราว่าก็น่าจะทำได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงแบบอยากให้เอาแบบออกมาเป็นรูปแบบไหน แบบอยากให้มาเป็นกล้องหรือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ให้คนหูหนวกอะไรประมาณนี้
แล้วว่าเป็นกล้องก็ดีนะโอเค
ของปีที่แล้วอ่ะที่พี่เขาใช้อ่ะมันเป็น
ระหว่างขั้นตอนที่น้องๆได้ลงมือพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมา ก็จะมีคุณครูล่ะครับ คอยช่วยเป็นโค้ชสอนให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษากับน้องๆ
ต้องเปลี่ยนฟังก์ชัน
I go to Chinatown.
ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่น้องๆคิดมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตั้งแต่การสร้าง robot ที่ช่วยในการแปลภาษามือที่ชื่อนวัตกรรมว่าภาษามือ AI Box โดยการแปลจากภาษามือครับให้ออกมาเป็นเสียงในภาษาสากล เพื่อให้คนหูหนวกสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ โดยผลงานนี้นะครับเคยผ่านเวทีระดับโลกมาแล้วครับ และก็ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับนานาชาติ Robo Challenge 2023 ณ กรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียอีกด้วยล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆที่สร้างนวัตกรรมมานี่นะครับช่วยเหลือสังคม และอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอมากๆ นั่นก็คือตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ครับประเภทที่จะช่วยต่อยอดให้คนพิการ ได้เดินทางด้วยรถสาธารณะได้อย่างสะดวกสบาย นี่ก็เป็นแนวคิดของน้องๆเช่นเดียวกันนะครับ
คือปกติคนจะขึ้นรถเมล์ก็ต้องมายืนรอที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหม
ใช่
แต่ปกติคือคนขับมาจอดปุ๊บใครขึ้นก็ขึ้น แต่คนพิการ
ผู้พิการ
ก็จะแย่งเขาไม่ได้ ใช่ป่ะ โดยเฉพาะคนวีลแชร์
เห็นมีผู้พิการทางวีลแชร์เขาบอกว่าเวลาเขาจะมาขึ้นรถประจำทางเขาต้องไปรอที่นู่นให้คนขับเห็นก่อน เพราะถ้าเกิดสมมติเขาจอดเทียบมากไป ไอ้ทางลาดเขาต้องมาวางมันจะชันมาก แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้
จะมีอะไรบ่งบอกคนขับว่านี่มีคนพิการรออยู่
อยากให้เหมือนแบบไฟจราจรก็ขึ้นเป็นป้ายไปเลย
นี่แหละครับหน้าตาของเจ้าป้ายรถเมล์เพื่อคนพิการที่น้องๆเขาคิดค้นขึ้นมานะครับจากความตั้งใจที่อยากจะให้คนพิการขึ้นรถสาธารณะได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยก็จะเน้นให้ผู้ขับรถสาธารณะสังเกตเห็นว่ามีคนพิการที่ต้องใช้วีลแชร์ยืนรอรถหรือจะเป็นคนตาบอดยืนรอรถกันแน่ครับ แต่ฟังก์ชันของป้ายรถเมล์ที่น้องๆคิดมาเนี่ยความเจ๋งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
สายรถประจำทางหมายเลข1เนินพระถึงโขดหิน Bus number 1 from เนินพระ via โขดหิน
นี่แหละครับนับเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนตาบอดที่พวกเขาเนี่ยต้องมายืนรอรถโดยสารสาธารณะป้ายรถเมล์ที่น้องๆคิดค้นขึ้นมานะครับก็จะช่วยบอกเป็นเสียงให้พวกเขาได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยรถสายไหนเนี่ยเดินทางมาถึงที่ป้ายรถเมล์แล้วนะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนตาบอดได้เยอะเลยทีเดียว
คุณได้มาถึงจุดรอรถประจำทางแล้วค่ะ กรุณารอรถประจำทางสักครู่ค่ะ
แถมเจ้าป้ายรถเมล์ที่เราเห็นเนี่ยก็ยังใช้พลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยนะครับกว่าจะได้เป็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่พวกเราเห็นน้องๆต้องพัฒนาลองผิดลองถูกกันอย่างต่อเนื่องลองใช้จริงว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเห็นผลหรือไม่ซึ่งการเขียนโปรแกรมระบบควบคุมหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์และสมองกลต่างๆเหล่านี้เราสามารถใช้ได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับตามความสนใจตามความถนัดของแต่ละคนได้เลยละครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับกับแนวคิดที่เราได้นำเสนอทุกคนไปนะครับจากเดิมครับที่เราได้มีการเรียนรู้หน้าคอมพิวเตอร์ก็มาสู่การสร้างนวัตกรรมที่สามารถตอบโจทย์ให้คนในสังคมได้หลากหลายปัญหาเลยทีเดียวนะครับหากคุณครูท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วเกิดรู้สึกอยากสนใจอยากจะลองไปทำบ้างเราก็ไม่หวงนะครับลองเอาแนวคิดนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับน้องๆในโรงเรียนดูครับให้พวกเขาได้ลองคิดลองทำลงมือทำจริงๆได้เรียนรู้จริงๆแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมจริงๆสังคมนี้ก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ